สำหรับโคโลคาเซียนะครับ ต้นนี้เป็น โมจิโต้หรือบางท่านจะเรียกว่าโมฮิโต้นะครับ เป็น โคโลคาเซียยอดนิยมอีกหนึ่งตัวนะครับ สำหรับบอนตัวนี้บางท่านจะบอกว่า ปราบเซียนนะครับ เพราะว่า เวลาปลูกเนี่ย บางคนปลูกไปแล้วมันยุบตัวนะครับ คือ น่าจะเกิดจากระบบรากของเขานะครับ ต้นนี้ตอนที่ผมได้มาลำต้นของเขาประมาณไม้จิ้มฟันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองหารูปเก่านะครับ ถ้ามีจะลงให้เพื่อนๆดู คือเพื่อน ตัวนี้มันเป็นไม้นำเข้านะครับ เพื่อนผมเขานำเข้ามา แล้วก็ แยกเป็นต้นเล็กนะครับ ซึ่งเล็กมาก เล็กจริงๆ คือประมาณไม้จิ้มฟันเลยครับ ลายด่างจัดสวยนะครับ สำหรับเจ้าโมจิโต้นะครับ ก่อนหน้าเองทางสวนนำปลูก คือก็ยังปลูกในกระถางนะครับ แต่ว่า วางไว้แบบตากแดดนะครับ ใบเขาจะซีด คือสีมันจะ drop ลงนะครับ ทั้งส่วนของพื้นเขียวนะครับ แล้วก็ ในส่วนของที่เป็น แต้มดำนะครับ มันจะซีด ทีนี้ผมก็เลยยกวางประมาณแดดลำไรนะครับ ก็คือ ก็จริงๆก็วางกลางแดดร้อยนะครับ แต่ว่ามันจะมีร่มไม้นะครับ มีร่มไม้ช่วย ในการ บังแดดอยู่บ้างนะครับทำให้ สีของเขาเริ่มที่จะสดขึ้นนะครับ สวยนะครับสำหรับเจ้า โมจิโต้ พื้นใบเขาจะสีเขียวนะครับ แล้วก็จะมีแต้มลายเป็นสีดำ ลายด่างแต่ละใบมันจะมีความแตกต่างกันบ้างนะครับ แต่ว่าต้นนี้จากที่ผมสังเกตนะครับ เวลาเปิดใบมา ลักษณะ ด่างก็จะออกประมาณนี้เลยนะครับ จะมีแต้ม ใหญ่นะครับ สลับกับเล็ก กระจายทั่วทั้งใบเลยนะครับ ส่วนใบนี้ เป็น ใบที่ แก่กว่าเพื่อนนะครับ ใบยังเล็กอยู่ ผมก็ พอดี ต้นนี้ยังไม่ได้ถ่ายเป็นคลิปวิดีโอนะครับ สำหรับต้นไอ ใบนี้นะครับเพิ่งกางได้เมื่อวาน พอดีกำลังจะตัดแต่งใบออกนะครับ เลยถือโอกาส ถ่ายเป็นวิดีโอเก็บบันทึกเอาไว้นะครับ เดี๋ยวตั้งใจว่าจะตัดใบนี้นะครับ ตัดเขาออก เพราะว่าผมยังไม่ได้เลี้ยงไม้เพื่อเอาฟอร์มนะครับ เพราะว่า ปลูกแล้วก็ทำจำนวนก่อนนะครับ ขยายตั้งต้นแม่ปลูกเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้สวยนะครับ ค่อนข้างที่จะสวยมาก สำหรับบริเวณลำต้นเขานะครับ มันจะคล้ายกับ บอนเลมอนลามนะครับ เริ่มมีตาหน่อแล้วนะครับ เพราะว่าวันก่อนผมตัดนะครับ ตัด ออกหนึ่งก้านนะครับ แล้วก็ บริเวณก้านที่ตัดมันเริ่มเปื่อยผมเลยฉีกออกนะครับ ก็เห็นมีตาหน่อออกมาแล้วนะครับ